เขาว่าหนังโรงนี้สี่สหาย ช่วยเฉิดฉายรูปนามให้งามคำ คือหนังหนูชูรูปไอ้ทองคำ หนังดำถือไอ้บิลล่าคนหาครืน ตัวหนังรอดถือเทวาศักดาเดช ช่วยสร้างเวทครวญนางเจ้าสาวข่มขืน ช่วยกันร้องช่วยกันรำทุกค่ำคืน ให้กลมกลืนตามนิยายซี่ในโรง กลิ่นคงเหมือนแผด คนเล่นเงาหน้าเจ็ดสิบเอ็ด หนังรอดเทวาเป็นหนังรุ่นเก่าแก่โรคหนึ่ง ถือกำเนิดเทบานควนมะพร้าวเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว นางกิมชายลูกสาวหัวปีของนางรอดเทวาอายุแปดสิบเจ็ดปี อยู่บ้านนางลงหมู่ที่สี่ตำบลนางลงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช เล่าให้ฟังว่าหนังรอดเทวาเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่ ที่บ้านควนมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง พ่อชื่อช่วยแม่ชื่อพ่วง หนังรอดเทวาแต่งงานกับนางจัน มีลูกด้วยกันคือ นางกิมชายจ่าเพียนนางเลิกนายเครือน นางว้วนและนายเทียง ลูกๆชายนามสกุลวงรักษาตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก หนังรอดเทวาถึงแก่กรรมเมื่อนางกิมชายมีอายุเก้าปีตรงกับพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หนังรอดเทวาฝึกหัดหนังกับผู้ใดไม่สามารถค้นคว้าได้แต่มีบทกลอนอยู่สามสี่วรรค เป็นการว่าโต้ตอบระหว่างหนังนกแก้วกับหนังรอดเมื่อรวมแสดงด้วยกัน หนังนกแก้วว่าจะทอดเคี้ยวทอดงาให้ล้านรอด แล้วหน้านกแก้วจะโหลดไปชุมพร หนังรอดตอบว่า ข้อคำนับรับพรหน้านกแก้ว หนังนกแก้วตอบว่า ให้พองแพวพินโยสโมสร จากบทร้องโต้ตอบกันระหว่างหนังนกแก้วกับหนังรอด หนังนกแก้วน่าจะมีส่วนในการฝึกหัดหรือเป็นครูของหนังรอดอยู่ด้วยเหตุที่ได้เรียกว่าหนังรอดเทวานางกิมชายเล่าให้ฟังว่าในโรงของหนังรอดมีผู้ร่วมแสดงอยู่สี่คนคือนั่งนูนั่งดำนั่งรอด และช่วยกันชาวบ้านเรียกติดปากกันว่านูทองคำดำบิลล่ารอดเทวาช่วยสร้างเวท นั่งนูเชิดรูปไอ้ทองจึงเรียกว่านูทองคำนั่งดำเชิดรูปไอ้บิลล่าจึงเรียกว่าดำบิลล่านั่งรอดเชิดรูปเทวดาจึงเรียกว่ารอดเทวาส่วนนายช่วยเชิดรูปนางเวลาตกทุกข์ได้ยากโอดครวญรำพึงรำพัน ได้ประทับใจถึงกับผู้ฟังลั่งน้ำตาจึงเรียกว่าช่วยสร้างเวท บทเทวาของนางรอดเทวานางกิมชายจดจำมาจากแม่ เมื่อนางรอดถึงแก่กรรมแล้วแม่คิดถึงพ่อทีไรก็ร้องบทเทวาของพ่อเสมือนกับบทเทวดาเป็นอนุสรณ์แห่งความรัก บทที่จดจำกันมาเป็นเวลายาวนานอาจจะผิดเพี้ยนไปจากของเดิมบางมีดังนี้ จะกล่าวถึงอินโทโกสยม อยู่ชั้นพรหมเป็นผู้ใหญ่ในสวรรค์ สถิตนางแทนตีก้าวอีอัน ท้าวเทวันวันวาดประลาดจิตประลาดใจ ให้บังเกิดอัศจรรย์หั่นให้ฮึก ให้บึกบึกร้อนรนหนังเงื้อล้นเงื้อไหล บังเกิดเอดเพศพานการสิ่งรีสิ่งไร ท้าวตริในอารมณ์ยิ่งรมยิ่งร้อง ท้าวนางนอนพิเคราะห์มิได้ท่อได้ทุก บังเกิดโรคเดี่ยวเดียวเหมือนเขียวนี่เขียวน้อง ขันโพชัดกัดตีกันดังกันดังกอง ท้าวฟังลองบ้านผับมันดังกรับดังโกรก เหตุจะไหนใหญ่นี่ยังมีจีมีแจง ให้กรังแกร่งอินโทหนังชะงูชะงูก ท้าวนางนอนปีเคราะห์มีท่อมีโทก บังเกิดโรคโรคีสักเปือนดีเปือนใด นายแจ้งเพชรรัตน์อายุเก้าสิบเจ็ดปีบ้านเลขที่สี่สิบห้าหมู่ที่เซตำบลควนขนุนจังหวัดปัตตานี ถิ่นเดิมอยู่ไกลกับบ้านควนมะพร้าว เคยดูนั่งรถไล่ครั้ง จำบทเทวาในเรื่องจันทโครบได้ ตอนพระอินทร์ลงมาชุบชีวิตจันทโครบที่โตกนายโจรคาให้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา และบอกว่าเนื้อคู่ของจันทโครบ คือนางมุจรินดังคำกลอนว่าอันเดิมที่ว่าสุครีนั่นมีเดช มาสู้ส้มกินนาเรศในไพรสิ้น กินนาราโคลดบุตรเจอมุจริน ท้าวนาคินมีได้ผ้าไปบาดาล ให้อยู่ในคูหาพนาสน ผู้ภาพยนตร์เป็นรูปอสุนาน อันเบืองบาทบาทาจดบาดาล สีสะมานเยี่ยงเยี่ยมเทียมเมฆา อันอยากซาภาพยนตร์พญานาค ยืนอยู่ปากทำแก้วพระขัว อันใครเป็นคู่สร้างข้องนางมา สร้างงานภาพยนตร์ตายจึงได้นาง อันตัวเจ้าเข้าก็รู้อยู่เต็มจิต อันมิงมิดมุจรินเป็นคู่สร้าง ตามไปเถิดจะได้อนงนาง อย่าลืมต่างตรงนี้เราชี้ไป นายแจ้งเพชรรัตน์ลาวา หนังรอดเป็นญาติใกล้ชิดกับมโนราภูมิเทวา หรือคุณอุปถัมภ์นารากร มีรูปร่างหน้าตาสวย เขาจึงเรียกว่ารอดเทวา หรือรอดคุณนาง ประกอบกับเป็นผู้ออกรูปเทวาประจำ จึงได้ชื่อว่ารอดเทวาดังกล่าวแล้ว หนังรอดเทวาเป็นหัวหน้าคณะ หนังดำหนังหนูหนังช่วย เป็นผู้ช่วยจับรูปหนังคนละตัว คงเลียนแบบหนังใหญ่ การแสดงรวมกันหลายคนต้องใช้ความเข้าใจเรื่องที่นำมาแสดงเป็นอย่างดี และพากย์ด้วยปฏิภาณ ไม่มีคำพูดหรือกลอนที่แต่งไว้ เรื่องที่แสดงประจำคือ เรื่องรามเกียรติ์ ต้องใช้รูปวานรและรูปยักษ์เป็นจำนวนมาก แผงรูปหนังต้องห้ามกันสองคน ตอนหลังนำเรื่องจากวรรณกรรมเก่าๆมาดัดแปลงให้เหมาะสมกับลีลาการแสดงหนังตะลุง แต่ยังคงรักษาเค้าเดิมไว้ ได้แก่เรื่องจันทคูรบ เรื่องรักษณาวงศ์ เรื่องโคบุตร เรื่องสังวานทอง ส่วนเรื่องรามเกียรติ์ก็ยังคงแสดงแก้มเนยหรือแก้บน เพียงตอนใดตอนหนึ่ง แม้ปัจจุบันนี้หนังแก้บนต้องเล่นเรื่องรามเกียรติ์เหมือนกับโนราต้องรำครองวงหนังตะลุงสมัยนั้นมีไม่กี่โรง คู่แข่งของหนังรอดคือ หนังดำปากพล หนังไข่นุยตรอกโนด หนังแดงทะเลน้อย เล่ากันว่าครั้งหนึ่งหนังรอดเทวาแข่งกับหนังดำปากพล หนังรอดเป็นฝ่ายแพ้ไอ้บิลล่าตัวตลกเอกตลกไม่ออกเลย เขาเล่าว่าถูกผูกปากด้วยเวทมนต์อาปากไม่ออก หนังรอดจึงร้องขับบทขึ้นว่า มาแพ้ดำปากพลให้จนใจ แล้วทำไมไอ้บิลล่าไม่หาเอ ถึงว่าแพ้แต่รอดนั่งยังไม่ซอยซาว คอยไปแข่งกันลาวที่เอาจงเก คู่แข่งอีกโรงหนึ่งคือนั่งไข่หนุ่ยตรอกโนด ตลกไอ้ล้ำเป็นโรงแหลก ลีลาการแสดงของนั่งไข่หนุ่ยเป็นโรงนั่งรอด แต่นั่งไข่หนุ่ยเป่าปีได้อย่างไพเราะเพราะพริ้ง ใครได้ยินต้องมาฟังที่หน้าโรงเหมือนถูกมนต์สะกดด้วยมนต์คลังไปแข่งที่ใด ก่อนโหมโรงนั่งไข่หนุ่ยจะเป่าปี เรียกคนมาแล้วอยากที่จะลุกไป เวลาแข่งแพ้หรือเสียเปรียบ ให้หยุดเครื่องประโคมอื่นๆ เป่าแต่ปีอย่างเดียว เรียกคนหน้าโรงนั่งรอดมาได้เป็นจำนวนมาก หนังรอดเทวาอยู่ใกล้กับลำปั๊มที่ตั้งเมืองปัตตลุงสมัยนั้น จึงแสดงในพิธีทางราชการเช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันสงกรานต์ วันถือน้ำสาบาน และต้อนรับเจ้านาย ตลอดถึงแขกบ้านแขกเมือง ชาวควนมะพร้าวชาวลำปำเรียกว่าหนังหลวง ครั้งหนึ่งเล่นที่หน้าจวนเจ้าเมืองพัทลุง แสดงติดต่อกันสองคืนแล้วไอ้บิลล่าตลกหยาบโลนถึงคืนที่สามคุณนายภรรยาตะโกนห้ามว่าไอ้บิลล่าคืนนี้กูไม่ให้เล่นไอ้บิลล่าออกมายืนร้องไห้โฮโฮ ยอดทองถามไอ้บิลล่าว่าร้องไห้ทำไม ไอ้บิลล่าตอบว่า กูเสียใจ กูจะเล่นแต่หัวค่ำว่าได้เล่นนานๆนี่คุณนายแกยอมไม่กูออกตอนหัวรุ่งกูเล่นได้เดียวนึงเท่านั้นไม่ทันร้อยเสียแล้ว คนหน้าโรงห้ากันคลื่นคุณนายเองก็หัวเราะจนปัสสาวะแตกเพราะคำว่าเล่นในภาษาถิ่นไม่ถึงการรวมเพศด้วย แนวการพูดตลกทำนองนี้นั่งรุ่นลังๆนำไปตลกตาม เช่นนั่งจันแก้วเรียกเสียงหาได้เสมอ จ้าเพียรรักษาวงถึงแก่กรรมบุตรคนที่สองของนั่งรอด รับราชการตำรวจแต่ถ่ายทอดเลือดศิลปินจากพ่อไว้เต็มตัวเขียนบทกลอนโตกลอนสดได้อย่างไพเราะเพราะพริ้ง เคยแข่งขันเล่นกลอนสักวากลอนจอง้วนกลอนมืดรวมกับนักกลอนอื่นๆ รูปฤาษีของนั่งรอดเทวาขนาดใหญ่ปิดทองทั้งตัวท่านเก็บไว้เป็นอนุสรณ์และสักการะบูชาไม่อนุญาตให้ผู้ใดถ่ายภาพปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่บ้านเลขที่แปดสิบเก้าถนนสายพัทลุงลำปำเขตเทศบาลเมืองพัทลุง หนังรอดเทวาทำการแสดงหนังอยู่ประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้าถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าเสมือนสายใยเชื่อมโยงระหว่างหนังรุ่นแรกๆกับหนังรุ่นต่อมา ให้เห็นถึงวิวัฒนาการของหนังตะลุงหนังกันทองรอศิลปินแห่งชาติยกย่องให้ฐานเป็นครูหนัง บทไหว้ครูของหนังครูแจงแสดงคารวะถึงหนังรอดว่า วายนั่งรอดยอดเมืองลุงที่รุ่งโรจน์น้ำอูโคดเด่นช่วงเหมือนดวงแค่ข้อขอบคุณข้อมูลจากหนังสือตามหานายหนังตะลุงนักเล่านิทานในยามวิกาลเล่มที่หนึ่ง อาจารย์จรูญยู่ทองศิลปินดีเด่นจังหวัดสงขลาสาขาวรรณศิลป์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดรวบรวมเรียบเรียงและอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ให้กับช่องประทุมศิลป์สตูดิโอด้วยนะครับเพื่อเราได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ฐานได้มารับชมรับฟังกันสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ